วันนี้เราก็มาเล่นเกม89%ต้องรีบทำแล้วแหละ ที่มีชื่อว่า Color Match ครั้งนี้ผมมาหยุดพักกับ เกม Roblox มั่งครับ ก่อนอื่น ปิดเน็ตดีไหมวะ กลัวมีโฆษณา ช่างมัน
ยินดีต้อนรับ นำพู่กันไปที่พาเลตและเลือกสีหนึ่งสี จากนั้นนำไปทาที่ผ้าใบ
เมื่อตะกี้พูดอะไรนะ แม่งไม่ตอบอีก
อัศจรรย์ ตอนนี้เลือกสีอื่นจากจานสีเพื่อผสมกับสีก่อนหน้า
เอ็งจะหยุดพูดได้ไหมเนี่ย ฉันรำคาญ
ตอนนี้มันเข้มเกิ
อะไรเนี่ย What the hell
นไปแล้ว
ฉันรู้เพื่อน แต่ฉันจะไม่ลงความ original สีเหลืองลงไป
ว้าว คุณได้สีไฟไหม้ตรงนี้แล้ว ใกล้มากแล้วแต่ยังไม่ใช่สีเดียวกันเป๊ะนะเพื่อน
เพื่อนจะอึ้งเลย เอ้ย อันนี้ ผมว่านี่ได้แล้วแหละ
ใกล้มากแล้วแต่ยังไม่ใช่สีเดียวกัน
ช่างแม่งละ อะไรเนี่ย พ่นสีให้มันเนาะ <laughs> เสียตัวที่แล้วน่าจะเป็นตัวก่อนที่ผมน่าจะเป็นตัวของใครไม่รู้ ครั้งที่ผมสร้างขึ้นมาเองมั้ง เออหรือว่าเราใช้สีที่ มันมีจุดอะไรไหมเนี่ย ก็ถือ อย่าถือว่าดีนะ ขายในการประมูล นี่จากการ อัน ไม่รับข้อเสนอก่อน ไม่รับ 13ไปประมูลเสร็จ เห็นลูกบาสสี ลูกบาสอะไรไม่รู้ราคาตั้งเจ็ดราคาตั้งเกือบ10,000 ดอลลาร์ ไม่สิ ราคาตั้งเกือบ10,000 บาทอะวู้
สีกำลังจะแห้งเรารีบมา
ฉันว่าเองไม่ใช่ลูกบอลธรรมดาแล้วแหละ นี่เองเปลี่ยนสี ใช่ไหมใช่ไหมเนาะเนาะ เนาะเนาะ เพื่อนจะอึ้งอะไร เพื่อนเป็นไรเนี่ย
ทำไมคุณไม่เพิ่มสีที่เบากว่าตอนนี้
อึ้งแล้วอึ้งอีก พูดทำไม เพื่อนจะอึ้งอะไรอีก
ว้าว สีใหม่คือ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ใกล้มากแล้วแต่ยังไม่ใช่สีเดียวกันเป๊ะนะเพื่อน
มันคือสีเดียวกันนะเพื่อน ดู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 มันสีเดียวกันแล้ว อุ้ยไม่ได้อุ้ยเล่นต่อ
Most of the people in Paper.io 2
What the hell อะไรเนี่ย What the hell เจงก็สนาครับ
don't know about the secret level. If you go
Secret level อะไร Secret level อะไรเพื่อน นี่ไอ้แป๊บนึงนะ ขอตัดฉาก มาแล้ว ตอนนี้เราก็กำลัง พ่นสีอยู่ครับ เราจะพ่นสียังไงให้คนจำนะ นี่ สีแบบลวกๆ นี่ สไตล์ สไตล์ครับทุกคน หน้ามันแบบเหมือนอะไรไม่รู้อะแต่ใช้ไป นี่ แค่นี้แหละ ไป ขายต่อ โฆษณา ไอ้ทำเป็นลูกแก้ว นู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 ด้วยความแม่นยำของผม ผมสามารถทำให้มันเป็นลูกแก้วได้ นี่ สุกินี่ปุ๊ด จ้ะ วืด จ้ะ ได้แล้วแต่ขอแป๊บหนึ่ง ดาวิชี what the hell เนี่ยขอเริ่มแมช อย่าโฆษณาบ่อยนะ 900แปดตัดสินแคปนี้ก็พอละ ฮะเพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบๆ จะไปหาสีที่แบบมันยากอะ ในโฆษณามันบอกสองสีแต่ในความจริงแม่งมีแต่สี่สี เออ ไม่ ผมให้เกมนี้หนึ่งให้เกมนี้3คะแนนพอ
มีทางเลือกมากมาย คุณจะรับมือไหวไหม
มีทางอะไรเพื่อนไม่อยู่แค่นี้อ่ะ เพื่อนทำสีแหละอี เพราะว่านี่แหละได้สี
ว้าวคุณได้สีสนามหญ้าสีเขียวตรงนี้แล้ว
สีสนามหญ้า
ว้าว การผสมผสานใหม่คือ เขียวเหลือง
แป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด
ตอนนี้มันสว่างเกินไปแล้ว
สว่างเกินไปเลยเองก็สีวันนี้แหละ เดี๋ยวลองดูดิ
เหลืองเขียว อยู่ใกล้กับสีของฉันมากจริงๆ
แล้วก็สีเขียวมะนาว ชุบชุบชุบ แบบนี้เลย เจอ ช็อกโกแลตตี้นี่ ปันชอนชอนเลย
คุณสร้างสีเขียวเหลืองได้แล้ว
นี่ไง ไป
ใกล้มากแล้วแต่ยังไม่ใช่สีเดียวกันเป๊ะนะเพื่อน
ช่างมันแล้วหุย อะไร ให้เล่นเหรอ เอ้ย เราเก่งมากเลยนะ เฮ้ย โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ มันช่วยได้ขนาดนี้ นี่ผมเล่นแค่3ด่านเองนะ แบบนี้รถแข่งกับการที่ผมต้องทำเอาสีนี้แหละ ช็อกโกแลตตี้นี่ ไม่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 มีสไตล์ ไปหนึ่งนะ ช็อกโกแลตตี้นี่ ปั้นชนชนเลย นี่วันนี้แหละ แค่นี้แหละนี่ what the hell Happy birthday สีใกล้เคียงมากเลยเอาซะแยกไม่ออกอะ แค่นี้แหละไป นี่เองเอาเกมอะไรมาให้เล่นอีก เนี่ย
Help mommy take care all the babies.
ให้เด็กมันเลี้ยงไป ให้หมาเลี้ยงให้แมวเลี้ยง ให้คนรับส่งเลี้ยง เอ้ยอะ หนึ่งนะ มัน สามารถทำอะไรได้เลย ไม่เลย ย่าตายาย ใครสามารถเลี้ยงได้แต่ มันต้องขัดขวางด้วยโฆษณา ไม่สิมันต้องขัดขวางด้วยการแนะนำให้โหลดก่อนได้ใช้อีกโอ้ยเพื่อนผมยังไม่ได้แตะเลยนะ ไม่นะเพื่อนนี่ผมจะทำสดเพื่อนเข้าใจไหมผมไม่ได้จะตัดแบบช็อตช็อตช็อต รอก่อนรอก่อน นี่อ่ะ ไม่รับเสนอต่อ กิกิกิแก Oh no! ถ้วยแชมเปี้ยน
คุณมาถึงวัตถุชิ้นที่สี่แล้ว เล่นต่อเลย
ห้าวัตถุชิ้นนายรู้นี่แน่วัตถุชิ้นที่สี่ด้วยเหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่า AI ไอเกมนี้มันฉลาดมันสามารถรู้ได้ด้วยว่านี่ระดับระดับอะไร
คุณต้องทำให้มันเข้มขึ้นอีกนิด
จะไม่ต้องการเลย ขึ้นอีกนิดเหรอ นี่คือดิ่งนี้ก็แดงฉี
ติดบล็อกมันยาวติดบล็อกมันยาวอ้าวยังมันถึงได้ไงวะ
ได้หรือยังเพื่อน เพื่อนดูยิ้มนะ
ถ้วยรางวัลไม่เป็นแบบนี้
เป็นได้แล้วเราก็จะ perfect
ดำเนินการต่อ ต้องเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง
ส่วนผสมใหม่คือ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ลองใช้สีฟ้าม่วงดู สีพวกที่มันดูแปลกกว่าเพื่อนผมไม่เคยใช้เลย
คุณสร้างสีมะเขือเทศได้แล้ว
สีมะเขือเทศ 2.0 บวกแดงเข้าไป
ส่วนผสมนี้นำสีแดงเข้ม สีของฉันคล้ายกับสีแดงเข้มแต่มันไม่เหมือนกัน
พอพอพอไอ้ถ้วยแชมเปี้ยน ผมว่าผมควรปิดคลิปแล้วแหละ ไม่เงยมาอยู่